สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหนุ่มพิการฝากเงินกลุ่มออมทรัพย์กว่า สิบ ปี ขอเบิกหวังใช้ยามเจ็บป่วย อึ้งเงินหายร่วมล้านนะครับ เมื่อเวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ น นะครับ วันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าห้าเก้า ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายสมพรบุญทวีนะอายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งพิการขาขวาโดนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้าน โกงเงินฝากหลังฝากไว้ สิบสาม ปี เมื่อได้รับแจ้งจึงได้เดินทางไปร่วมตรวจสอบหาข้อเท็จจริงผลปรากฏว่า ที่สภ.หลังสวนนะครับอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ได้รับแจ้งความจากนายสมพรบุญทวีอายุ สี่สิบห้า ปี อยู่หมู่ สิบสาม ตำบลนางนาพญานะครับอำเภอหลังสวน ซึ่งพิการขาทั้งสองข้างนั่งรถเข็นมาแจ้งความเอาไว้ ที่สภ.หลังสวน จริงครับโดยได้มีการรับแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ชัดเจนโดยพร้อมกับชาวบ้านอีกสี่คนได้เล่าว่ามาแจ้งความกับ ร้อยตำรวจเอกหญิงหัตถยาอ่าวเจริญพนักงานสอบสวนพร้อมให้การว่า ได้เงินนำเงินเบี้ยยังชีพของคนพิการไปฝากไว้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตหมู่บ้าน บ้านตโนดห้าต้นนะครับ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้าน โดยจะฝากเดือนละห้าร้อยบาทนานสิบสามปี ซึ่งเป็นเงินคนพิการที่ได้รับ รวมเป็นจำนวนเงิน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท จนกระทั่งเมื่อเดือนมิถุนายน สองห้าห้าแปด ที่ผ่านมา ไปขอถอนเงินเพื่อที่จะนำเงินไปซื้อสามล้อเครื่อง กลับถูกปฏิเสธจากประธานกลุ่มว่าไม่สามารถถอนเงินได้เนื่องจากทางกลุ่มไม่มีเงินเพียงพอ และกำลังอยู่ระหว่างการเคลียร์บัญชีอยู่ หลังจากนั้นก็พยายามติดต่อขอถอนเงิน ที่ฝากไว้มาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สามารถถอนเงินได้ จนถึงปัจจุบันจึงเข้ามาแจ้งความกับตำรวจ พร้อมวิงวอนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเรื่องติดตามเงินมาให้ เพราะเงินจำนวนดังกล่าวตนจะนำไปซื้อสามล้อเครื่อง สำหรับคนพิการ และจะเก็บไว้ใช้ยามเจ็บป่วยเนื่องจากอยู่ตัวคนเดียวไม่มีคนดูแล ด้านนางสิริพรบุญทวีอายุ สี่สิบแปด ปี สมาชิกและกรรมการกลุ่มออมทรัพย์ กล่าวว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตหมู่บ้านตโนดห้าต้น หมู่ที่สามตำบลนาพญาอำเภอหลังสวนก่อตั้งเมื่อปี สองห้าห้าสี่ มีสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อยสิบ คน มีนายสนิทแดงมณีอดีตผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานกลุ่ม และมีคณะกรรมการบริหารจำนวน สิบ คน เมื่อเดือนเมษายนปี สองห้าห้าแปด เงินของกลุ่มที่ฝากไว้ที่ธนาคารหายไปจากบัญชีจำนวนมาก จึงได้ขอให้ทางเจ้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหลังสวนมาร่วมสอบสวนหาสาเหตุ และพบว่ามียอดเงินที่หายไปถึง แปดแสนเก้าหมื่น บาท จึงขอให้อำเภอหลังสวนช่วยติดตาม จากคณะกรรมการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ก็ไม่มีคนออกมารับผิดชอบ ทำให้ชาวบ้านและคณะกรรมการบางส่วนที่ไม่เกี่ยวข้อง พาชาวบ้านมาแจ้งความโดยทยอยกันมาพร้อมวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเจรจากับกรรมการ ให้นำเงินมาคืนสมาชิกโดยเร็ว โดยในการนี้ได้มีการสอบถามไปยังผู้รับผิดชอบ กลับได้รับการบ่ายเบี่ยงในการตอบคำถามและปฏิเสธ ให้ไปถามคนนั้นคนนี้ เมื่อไปสอบถามปรากฏว่าบุคคลดังกล่าวไม่ได้อยู่ในพื้นที่ จึงอยากจะให้ทางการได้ออกมาร่วมกันสอบสวนการกระทำในครั้งนี้โดยด่วนนะครับ